ครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับวันนี้ สวัสดีทุกท่านนะครับ โปรแกรมเมอร์ developer ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับเป็นเกี่ยวกับ เว็บไซต์นะครับในการ คล้ายๆว่าเป็นการ ทดสอบ เขียนโค้ดนะครับ พอดีดู YouTube นั่งดู YouTube แล้วก็เห็น ว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ การเขียนโค้ดนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะลองดูลองเขียนดูครับเอาเป็นภาษา Python นะครับ Hello name ตัวนี้มันอะไรวะ Hello name E L ก็ name ลองเขียนตาม ถูกไม่ใช่ไม่ใช่ เท่ากับ โอเค แล้วกันนะครับ Go bad code โค้ดไม่ถูก print compile and return result value ค่า มันไม่อะไร dot หรือไม่ ภาษาอังกฤษนี่ไม่ใช่ Python เดี๋ยวลองกลับ next change change ดู ทดสอบใหม่ดูนะครับ previous อ๋อมันจะขึ้นให้อย่างนี้เดี๋ยวลองกด Compile problem มีปัญหาในการ compile expected and indented ต้องเขียนโค้ดด้านหลัง R E T U R U I return อะไรดี จะ return อะไร str เลยป๊อป ได้แล้วได้แล้วครับ มันจะขึ้นให้ ตัวนี้นะครับ แสดงรายละเอียดนะครับ โค้ดเขียนโค้ดตัวนี้นะครับ มันจะ แค่ว่าเวลาเรารันปุ๊บเราจะรู้ว่าโค้ดที่เราเขียนนี่ครับ มันจะ บอกความหมาย น่าจะเป็นความหมายนะ expected run ก็คือ hello world ตัวนี้มันจะเป็น แค่ว่าตารางแสดงตารางให้เรารู้ว่าโค้ดที่เราเขียนมันคืออะไร นะครับ ผมจะพยายามทำความเข้าใจนะครับเพิ่งเริ่มเล่นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ พอดีไปดูคลิป ก็มันน่าสนใจดีนะครับ ก็อยากเอามาแบ่งปันนะครับ without end Java ตัวนี้มันเป็นภาษา Python ทำไมขึ้น Java อ๋อหรือว่าเป็นอันนี้ run มันจะ Hello L Hello Java Auto Test จะขึ้น Your press graph for this problem นี่ปัญหาสำหรับปัญหา อะไร Your progress graph for this problem นะครับ มันจะเป็น ตัวแดงๆมันคืออะไรวะ ก็ยังเพิ่ง เริ่มเล่นนะครับ มีอะไรบ้าง Edit font size สามารถ เลือกฟอนต์ได้นะครับ จะเอาขนาดไหนก็ได้ 1.75 100 125 150ลองเข้าไปเล่นดูได้นะครับ มันจะมี2ภาษา Python กับ Java นะครับ Java นี่ผม ยังไม่เคยเขียนนะครับ เดี๋ยวให้ไปศึกษาก่อนจะมาลองเขียนเล่นให้ดูนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษา Python อยู่ครับ ก็จะมีให้เราเล่นหลายตัวฟังก์ชันนะครับ จะมี warm up จะมี string แล้วก็ logic string พวก list พวกอะไร ลองเล่นเขียนดูนะครับ ก็น่าสนใจดีครับ ใครที่กำลังเริ่ม เขียนโปรแกรมเขียนแล้วก็ลองมาเล่นดูได้นะครับ คุณดูคลิปคนนี้ครับ ของคนนี้นะครับ CS Dojo นะครับ เป็นยูทูบเบอร์ได้โปรแกรมเมอร์นะครับ เขียนแล้วเขาสอนหลายภาษาอยู่ครับ มี Python Java คล้ายๆเขาน่าจะเป็นพวกเรียกว่า software engineer ประมาณนั้นครับ โอเคนะครับ ลองไปเล่นดูนะครับ มันน่าสนใจดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเท่านี้นะครับ มาแนะนำเว็บไซต์ ในการเขียนโค้ดนะครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง Kasedsoft Silicon นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ